เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าอนาคตท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะคุยกันเรื่องของงานวิจัยนะครับต่อเนื่องกันมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในหัวข้ออนาคตการตายในเมืองของคนในยุค สี่จุดศูนย์ นะครับพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ภาวิกาศรีรัตนบัลล์นักวิจัยโครงการวิจัยคนเมือง สี่จุดศูนย์ เรื่องอนาคตการตายในเมืองภาควิชาสังคมวิทยาและ มนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเรามอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษ สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับ เราให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลก็มีอยู่ว่าธนาคารออมสินมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตจากธนาคารออมสินเมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทที่ Lazada จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตจากธนาคารออมสินเมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับรับส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทที่ Lazada ส่วนลดนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เอาละครับมาถึงช่วงของคำถามครับคำถามมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินเมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับรับส่วนลดเพิ่มหนึ่งร้อยบาทที่ Lazada คำถามคือสิทธิพิเศษนี้จะมีไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีงวดที่สามนะครับเปิดรับฝากผ่าน mobile banking MyMo เท่านั้นนะครับอายุสลากหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่สิบหกของเดือนเงินรางวัลสูงสุดสามล้านบาทรวมสิบสองครั้งโดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลได้รับการยกเว้นภาษีนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารยังได้จัดกิจกรรมพิเศษสลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮนะครับสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่สิบเจ็ดเมษายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับร่วมลุ้นรางวัลยี่สิบรางวัลมูลค่ารวมกว่าสามล้านบาทนะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนายสมพรโสมบท รองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยฝ่ายกฎหมายและกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับได้เป็นประธานในกิจกรรมการฝึกซ้อมป้องกันและระงับอัคคีภัยทางพิเศษฉลองรัฐ และการสร้างชุมชนเครือข่ายเป็นมิตรกับทางพิเศษที่บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอาจณรงค์สามนะครับโดยมีชาวชุมชนสวนอ้อยเข้าร่วมในกิจกรรมเพื่อเป็นการตระหนักและให้ความสำคัญในการเสริมสร้างสังคม ในพื้นที่ใต้เขตทางและรอบเขตทางพิเศษให้เป็นสังคมคุณภาพจึงได้มีการจัดกิจกรรมการฝึกซ้อมป้องกันและระงับอัคคีภัยการพัฒนาพื้นที่ร่วมกับชุมชนและการสร้างชุมชนเครือข่ายเป็นมิตรกับทางพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งสร้างความสัมพันธ์อันดีและก่อให้เกิดความสามัคคีที่จะมีส่วนร่วมในการป้องกันและระงับอัคคีภัยแก่พื้นที่เขตทางพิเศษและทรัพย์สินของประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะครับนอกจากนี้ครับการทางพิเศษยังได้มีการมอบถังดับเพลิงให้กับชาวชุมชนสวนอ้อยรวมทั้งหมด ยี่สิบ ถังและมอบเครื่องออกกำลังกายอีกหนึ่งชุดด้วยนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทย เตรียมดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมท่าเทียบเรือเขื่อนตะวันออกท่าเรือกรุงเทพบริเวณท่า บริการตู้สินค้าหนึ่งและตู้สินค้าสองรวมทั้งหมดเจ็ดท่านะครับเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกเกิดความคล่องตัวและปลอดภัยตามมาตรฐานสากลนะครับรวมระยะเวลาดำเนินการทั้งโครงการประมาณหกร้อยสามสิบวันซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าอนาคตครับต่อเนื่องกันมาจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องของอนาคตการตายในเมืองของคนในยุค สี่จุดศูนย์ พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ภาวิกาศรีรัตนบัลล์นะครับนักวิจัยในโครงการวิจัยคนเมือง สี่จุดศูนย์ เรื่องอนาคตการตายในเมืองภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะ
ครับ ครับต่อเนื่องกันหน่อยนะฮะอาจารย์ยังตายไม่สนิทเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย <laughs> เราเราค้างกันไว้ตรงไหนครับอาจารย์ครับ
ยินดีมากค่ะ เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็
ครับ
ดิฉันจำได้ว่ากำลังเปิดประเด็นเรื่องข้อค้นพบหรือว่าข้อสังเกตนะคะที่ว่าด้วยภาพปัจจุบันของการตายในสังคมไทย
สี่ข้อใช่ไหมสี่ข้อ อ่า อ่าอ่าครับครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับต่อเลยครับอาจารย์ครับ
เอาเลยนะคะเอ่อก็คืออยากจะเรียนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแต่ขอเล่าเป็นภาพใหญ่ๆกว้างๆไม่ลงรายละเอียดมากนะคะแต่ว่าอยากจะเล่าว่าในการศึกษาของเราเนี่ยจริงๆเจออะไรจริงๆมันเป็นการประมวลผลจากหลายๆงานที่ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาหรือเข้าไปทำนะคะก็จะมีข้อสังเกตข้อแรกที่น่าสนใจนะคะก็อันนี้สามารถที่จะแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะคะว่าเราเห็นอย่างไร
เอาเลยฮะ ครับครับ
ประเด็นแรกเนี่ยดิฉันอยากจะขอเปิดประเด็นที่เรื่องของการมองความตายเป็นเรื่องที่เป็นข้อห้ามหรือเป็นทาบูนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่พึงไม่พึงคิดไม่พึงพูดถึงนะคะแล้วก็
ครับ
มีนัยยะของความเป็นอัปมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยตั้งต้นจากความกลัวตายซึ่งเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์นะคะ
ฮะ อืม ครับ
มีการศึกษาทางจิตวิทยาเนี่ยไม่น้อยที่ชี้ว่าความกลัวตายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อที่มนุษย์เนี่ยรู้ว่าความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด
ครับ
นะคะ เอ่อพอเรานึกถึงเรื่องการตายหรือว่าการจบสิ้นเนี่ยบางครั้งความสามารถในการจินตนาการของมนุษย์เนี่ยทำให้เราไปไกลมากเลยค่ะแล้วก็อาจจะมีความกลัวว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอในในการตายเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงรวมทั้งความไม่แน่นอนของการจบสิ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความกลัวตายซึ่งดิฉันมองว่าอันนี้มันเป็น
อืม ฮะ
death anxiety หรือว่าความวิตกกังวลชนิดหนึ่งที่จริงๆมันขับเคลื่อนพฤติกรรมหลายๆอย่างของมนุษยชาติเราเลยนะคะ
อืมครับ
อย่างเช่นเราสร้างศาสนามาก็คือเพื่ออธิบายกับสิ่งที่ไม่มีคำตอบในลักษณะนี้เราสร้างบ้านสร้างเมืองก็คือป้องกันข้าศึกนะคะในสมัยโบราณจากสงครามก็เพราะว่าเรากลัวตายเราไม่อยากได้รับผลกระทบ
ครับ
หรือที่สำคัญที่สุดที่เป็นสังคมปัจจุบันมากเนี่ยก็คือระบบการแพทย์
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นจากความกลัวตายทั้งสิ้นนะคะความกลัวตายของมนุษย์เนี่ยทำให้ทำให้เกิดอะไรก็คือมันทำให้เกิดการแยกส่วนความตายออกจากการมีชีวิตโดยสิ้นเชิงคือพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้มองว่าการตายและความตายเนี่ยในท้ายที่สุดมันก็คือวงจรของของชีวิตอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คืออยากจะตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆคนมี death anxiety สูงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราขาด death awareness คือเราไม่เอาเราเรามี
อืม
anxiety แต่เราไม่ aware นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะความความความกลัวตายเช่นนี้เนี่ยจึงจึงในท้ายที่สุดก็จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราหลายๆอย่างนะคะซึ่งดิฉันจะคลี่ให้ฟังในลำดับถัดไป
ไม่เอาไว้ ฮะ ดีครับดีครับ
ทีนี้ในข้อถัดมาเนี่ยนะคะเอ่อมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะส่งผลกระทบกันไปมาก็คือว่าในขณะเดียวกับที่เรากลัวตายเนี่ยจริงๆแล้วในภาพใหญ่ของสังคมเนี่ยเรายังมีคติเรื่องของการตายดี นะคะเป็นภาพของอุดมคติที่เรามีร่วมกัน อย่างเช่นอย่างเช่นว่าสมมติว่าเรามองคำว่าตายดีดิฉันก็เชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอยู่ในใจว่าเราเรา ถ้าเราจะต้องตายเนี่ยเราอยากตายดีๆแต่ตายดีๆของแต่ละคนเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ก็จะไม่จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเอ่อก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างในในบางมิติเช่นถ้ามองเรื่องเวลา
อ่า ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าการตายที่ดีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราแก่ เป็นการตายที่ถึงเวลาถูกไหมคะก็คือ
อ๋อ ถึงเวลาก็ตายอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะคือเราจะสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นการตายของเอ่อผู้ที่มีอายุเยอะๆเราก็จะรู้สึกว่าเรายอมรับได้นะคะมันก็จะเป็นการไว้อาลัยมากกว่าเป็นความรู้สึกสูญเสียหรือเสียใจ
ครับ อ๋อ
ในลักษณะของ การเสียดายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในมิติของเวลามีความสำคัญมากนะคะ
อืมอืมอืม
อีกประการหนึ่งก็เป็นมิติเรื่องของสถานที่คนส่วนใหญ่ก็อยากจะตายในสถานที่ที่คุ้นเคย
ครับ
แต่อันเนี้ยดิฉันก็ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆคำว่าสถานที่เนี่ยมันมันก็มีไม่กี่สถานที่ที่เราอยากจะตายเช่นส่วนใหญ่ก็ ในภาพในแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยเราก็คงนึกถึงภาพของการตายที่บ้านใช่ไหมคะ
เออ กลับไปตายรัง
แต่ในปัจจุบันค่ะใช่กับมาตายรังแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยความเป็นสังคมเมืองเนี่ยมันทำให้ความหมายรวมทั้งรูปธรรมของคำว่าบ้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ
อ๋อครับ
ถูกไหมคะแต่เดิมคำว่าบ้านเราอาจจะนึกถึงถิ่นกำเนิดหรือว่าเราอาจจะนึกถึงที่อยู่ที่เป็นที่มั่นของเราแต่การเคลื่อนย้ายอย่างที่ดิฉันเรียนไปในสัปดาห์แรกคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เราก็ไม่อาจจะสามารถต้านทานได้เนี่ยในหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็ทำมันมันก็มีผลกระทบที่ ลึกซึ้งมากอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยถามว่าบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยเราอาจจะพบว่ามันคือบ้านเช่ามันคือคอนโดหรือว่ามันคืออะไรที่ มันมันไม่เอื้ออำนวยต่อภาพของการตายในสถานที่เหล่านั้นนะคะในขณะเดียวกันก็มีการเติบโตทางการแพทย์มากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งซึ่งคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนึกถึงถ้าจะพูดว่าตายดีจะตายอย่างไรนะคะอีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์
อืม ครับ
คนส่วนใหญ่เวลานึกถึงภาพในอุดมคติของคำว่าตายดีเนี่ยก็จะนึกถึงการตายที่ไม่โดดเดี่ยวการตายที่มีคนที่เรารัก รายรายล้อมนะคะหรือว่าเรามีโอกาสได้สะสางในเชิงความสัมพันธ์ต่างๆกับบุคคลอื่นไม่รู้สึกคั่งค้างนะคะและสุดท้ายท้ายที่สุดซึ่งสิ่งนี้ยังเป็นสิ่งที่ในการศึกษาเนี่ยเราก็พบว่ามันเป็นมิติที่ชัดเจนที่สุดว่าเรายังทำอยู่ก็คือเอ่อเรายังมีการมองในมิติของวัฒนธรรมของการตายดีเช่นในศาสนาพุทธเราก็จะมีการจัดพิธีกรรมนะคะหรือศาสนาต่างๆก็คือเป็นมิติของพิธีกรรมเพื่อไปสู่สุคติหรือทำให้การตายทั้งหมดเนี่ยมันสามารถที่จะ
ครับ
complete ได้
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรื่องของการตายดีเนี่ยมันมันยังคงมีอยู่แต่ว่าข้อสังเกตก็คือว่าในความเป็นจริงเนี่ยโอกาสที่เราจะกำหนด ให้การตายดีเนี่ยมันเกิดอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันมันก็อาจจะไม่ได้อย่างนั้นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะรวมทั้งการตายบางครั้งมันก็เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนมันก็เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่คาดฝัน
ครับ ตายโหงเนี่ยฮะ
นะเพราะฉะนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการตายที่ดีจริงๆเอ่อจริงๆมันก็เป็นภาพที่ตรงอะนะคะว่า
ผมพูดภาษาชาวบ้านเกินไปป่ะอาจารย์ <laughs> มันมันเข้าใจดีไง
ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นภาพที่อยู่
ตายแบบไม่ตั้งใจอืม
ใน ค่ะอยู่ในขั้วตรงกันข้ามของการตายดีเพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
การตายดีในปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะมีความหมายนะคะที่สื่อถึงสภาวะการตายที่เราสามารถรับมือกับการตายได้แล้วคือหมายถึงว่าผู้ที่จะตายเนี่ยสามารถเอ่อเตรียมพร้อมเตรียมตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะคือคำสำคัญอีกคำหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมตัว
อ๋อ ครับ
เตรียมใจแต่คำถามก็คือว่า ในเมื่อเราเติบโตมาในสังคมที่เรามองการตายเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้าม แล้วเราจะเตรียมตัวเตรียมใจหรือทำความรู้จักกับการตายตั้งแต่มันยังห่างตัวได้อย่างไร
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยการมีชีวิตที่ห่างไกลจากการระลึกถึงของธรรมเอ่อระลึกถึงธรรมชาติของชีวิตมาอยู่มาวันหนึ่งมาป่วยแล้วก็กำลังจะตาย ก็เป็นสภาวะที่หนักมากนะคะที่เราจะสามารถทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้
ครับ
นะคะทีนี้อันนี้ก็จะมีข้อสังเกตอยู่ประการหนึ่งว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่สอนให้เรารับมือกับการตายของคนอื่น แต่การตายของตัวเราเองเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนอื่น
อืม อ้าวไงงั้นล่ะ
คุณพีคุณพีรพัฒน์รู้สึกเหมือนที่ดิฉันรู้สึกไหมก็คือว่า เอาเป็นว่าคนไทยในเจเนอเรชันที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังมีคำถามว่าเราจะดูแลพ่อแม่เราหรือแม้กระทั่งตัวเราที่เริ่มเจ็บป่วยแล้วเนี่ยเราจะดูแลยังไง
อ่าฮะ
เราก็จะรู้สึกว่ามันมีความมีนัยยะของความเป็นหน้าที่อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าเราถูกเติบโตถูกสั่งสอนมาในในในระยะเวลาที่เราเติบโตเนี่ยว่าการดูแลคนในครอบครัวในวาระท้ายของชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ อืม
แต่เราไม่เราไม่เคยได้ถูกเตรียมว่าแล้วแล้วถ้าตัวเราเองล่ะต้องเผชิญกับความตายเราจะรับมือยังไงเราก็ได้แต่นึกว่า
อ๋อตัวเราเฉพาะตัวเราใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ไหมคะเราก็จะนึกว่าก็คงจะต้องมีลูกมีหลานมาดูแล แล้วก็เป็นอย่างนี้เป็นทอดๆไป
ครับ
สิ่งเหล่านี้ ในการวิเคราะห์เนี่ยดิฉันมองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้บทบาทของตัวเราเองเนี่ยหายไป
อืม
จากการเตรียมตัวจากการเตรียมพร้อมในเรื่องของการตายของตัวเอง
ครับ
นะคะเราถูกลดบทบาทพูดง่ายๆก็คือว่าเราเป็น passive อะนะคะในขณะที่ผู้อื่นก็จะมีบทบาททีนี้ตรงนี้สำคัญยังไงคะเอ่อเนื่องจากว่าในสมมุติว่าเราตัดตอนเอ่อไม่มองเรื่องการตายเนี่ยแต่เราไปมองภาพของการแก้ไขปัญหาในระบบเอ่อโรงพยาบาลหรือในในสิ่งที่กำลังต้องจัดการกับความตายหรือการเจ็บป่วยของผู้คนเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นเรื่องที่โอ้มันมันเราเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ว่าทำไมคนถึงไม่ได้ไปอยู่ในโรงพยาบาลกันมากมายทำไมถึงเอ่อ อยากจะ เอ่อเรียกว่าอะไรนะคะให้การรักษาผู้ป่วยจนแบบเต็มที่จนบางครั้งผู้ป่วยก็เจ็บและทุกข์ทรมานมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือมันคือฐานรากของ
อืม
ของจะเรียกว่าเป็นฐานรากของปรากฏการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
เอ่อก็ก็อาจจะพูดอย่างนั้นก็ก็อาจจะไม่ผิดนักนะคะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินใจในวาระท้ายของชีวิตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยญาติหรือว่าในสังคมไทยเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราเราเราสอนให้ได้รับรับมือกับการตายของคนอื่นเนี่ยญาติก็จะมีบทบาทเยอะ
ก็ได้อืม
แต่มองมุมนึงเนี่ยนะคะการที่ญาติมีบทบาทเยอะเนี่ยญาติเองบางทีเขาก็ลำบากใจนะคะที่จะต้องตัดสินใจแทนผู้ป่วยเช่นเขาไม่เคยรู้ว่าผู้ป่วยที่กำลังนอนป่วยในวาระท้ายอยู่เนี่ยต้องการอะไร
ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันเขาต้องถูกถามว่าจะให้ใส่เครื่องช่วยหายใจไหมจะปั๊มไหมจะเจาะไหมและในท้ายที่สุดก็ไปสู่คำถามว่าแล้วจะถอดไหม นะคะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดละเอียดอ่อนมากๆนะคะ
เออโหมันยากนะ เออใช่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 
ละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมากๆแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไปมองว่าญาติไปตัดสินใจแทนแต่จริงๆญาติเองก็คงลำบากใจเหมือนกันที่จะต้องตัดสินใจ
ญาติก็ไม่อยากตัดสินใจหรอกฮะ
ใช่ค่ะไม่อยากตัดสินใจเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า
เออ
ทำไม่ดีก็หาว่าไม่กตัญญูแต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีเรื่องของความขัดแย้งทางความคิดซึ่งเรา
ใช่ อ่าหวังมรดกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
เราเอ่อเราถูกค่ะหรือว่าเรื่องเงินทองเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของใช่ค่ะเรื่องจริยธรรมปัจจุบันดิฉันมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า
เกี่ยวพันหมดเลยอืม ครับ
ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้ามาพิจารณาในบริบทของสังคมสูงวัยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคำถามเรื่องของการดูแลเรื่องบทบาทของญาติหรือบทบาทของใครในการจะดูแลผู้ป่วยระยะท้ายเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องใหญ่นะคะทีนี้ต่อไปอีกนิดนึงเดี๋ยวจะไม่จบนะคะในสัปดาห์นี้
ครับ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 
ก็คือ ประเด็นถัดไปที่เป็นประเด็นที่สามก็คือว่าในเมื่อเรามีบทบาทน้อยเราเองเป็น passive ต่อการตายของเราเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือแล้วบทบาทของใครล่ะ ที่จะทำให้เกิดการตายดีขึ้นมาได้ตรงจุดนี้เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนว่า ระบบความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการแข่งขันความเป็นเมืองวิถีชีวิตสมัยใหม่เนี่ยมันจะไปลดทอนบทบาทของครอบครัวศาสนาชุมชนนะคะที่เคยมีบทบาทเข้มแข็งในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยให้อ่อนแอลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อืม
ดิฉันตั้งข้อสังเกตว่าเรากำลังอยู่ใน ช่วงระยะเวลาที่เรา ลดบทบาทของสิ่งเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันเรากำลัง ทำสิ่งที่ฉันขอใช้คำว่าเป็น outsource ดีไหม คือคล้ายๆกับว่าเราส่งต่อหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย
ครับยังไงฮะ
เราส่งต่อให้ใครดิฉันก็มองว่าเราก็ส่งต่ออยู่สัก สองสาม ระบบ ระบบแรกก็คือเราส่งต่อหน้าที่การดูแลให้กับระบบการแพทย์
ครับ
นะคะคำว่าระบบการแพทย์ในที่นี้เนี่ยก็คือหมายถึงภาพองค์รวมของแพทย์พยาบาล
อืม
ยาเทคโนโลยีโรงพยาบาลที่จะช่วยทำให้ชีวิตเนี่ยยืดยาวออกไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยการที่เราสร้างระบบการแพทย์ขึ้นมาชดเชยเนี่ยมันก็เกิดสิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของการพึ่งพิงการแพทย์นะคะก็คือว่ามีแนวโน้มที่เราอยากจะให้การแพทย์เนี่ยเข้ามาจัดการกับการตายให้ดีที่สุด
ครับ
นะคะมันก็เลยทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่หรือญาติก็แล้วแต่นะคะก็เกิดความหวังเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็จึงล้นเต็มอยู่ตลอดเวลานะคะรวมทั้งการรักษาที่อาจจะไม่เกิดประโยชน์แล้วในวาระท้ายก็ยังเป็นสิ่งที่ญาติก็ตัดสินใจปล่อยไม่ได้นะคะรวมทั้งผู้ป่วยก็ไม่เคยได้แสดงเจตนาไว้ล่วงหน้าว่าต้องการอะไร
อืม ครับ
เนื่องจากความตายเป็นทาบูในสังคมไทย
เออ
รวมทั้งค่าใช้จ่ายในส่วนบุคคลและเชิงระบบก็จะสูงมากถ้ามองในมุมนี้นะคะ จริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันพูดไปมันก็หมิ่นเหม่นะเรื่องมันเป็นเรื่องที่เปราะบางมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ดิฉันก็คงต้องขอพูดตามตรงว่ามันคงไม่สามารถบอกผิดถูกได้ในลักษณะว่าควรทำหรือไม่ควรทำอะไรในแต่ละกรณีนะคะ
อืม ครับ
เอ่อบางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่เอ่อขึ้นอยู่กับ กาลเทศะและและความจำเป็นของแต่ละครอบครัวใช่ค่ะใช่ดิฉันก็คิดว่าเราก็คงต้องเคารพในจุดนั้นด้วยนะคะ
เออความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะฮะอาจารย์ อืมครับ อืมครับอ่ะแหมน่าสนใจ
ในจุดในจุดในจุดที่สองต่อไปเนี่ยก็คือมิติเรื่องของ
อาจารย์เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วสิฮะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> เวลามัน
งั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไว้วันหลังเรามีโอกาสเมื่อไหร่ก็ได้
มีโอกาสในคราวหน้าว่ากันอีกทีนะฮะ ได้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 ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะด้วยความยินดี
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ภาวิกาศรีรัตนบัลล์นะครับนักวิจัยโครงการวิจัยคนเมือง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สี่จุดศูนย์ เรื่องอนาคตการตายในเมืองภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ลองติดตามอ่านงานวิจัยของอาจารย์ได้ผมเฉลยคำถามนะครับ วันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินนะครับเมื่อช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทที่ Lazada คำถามคือสิทธิพิเศษที่ว่านี้เนี่ยจะมีไป จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรนะครับคำตอบคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ